สำหรับงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่ 3 ที่ทางมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร เล่งเต็กเซี่ยงตึง พงไลยี่จับอีกเซียวเกาะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม ถึง 4 พฤษภาคม 2566 รวม 49 วัน ณ ปรำพิธีวัดเจษฎารามพระอารามหลวง โดยทุกวันจะมีการออกไปเก็บศพไร้ญาติสลับวันระหว่างสุสานน้ำเก๊กตำบลมหาชัย และสุสานเขาช้างจังหวัดราชบุรี โดยในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการออกเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าณสุสานน้ำเก๊ก ซึ่งก็ได้มีผู้แสวงบุญจากทั่วทุกสารทิศเดินทางเข้ามาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น โดยก่อนที่จะเดินทางไปยังสุสานก็ได้มีการเจิมหัวเจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ ปรำพิธีวัดเจษฎารามพระอารามหลวง จากนั้นก็ได้เคลื่อนขบวนพิธีออกไปล้างป่าช้าที่สุสานน้ำเก๊ก ซึ่งผู้แสวงบุญที่มาร่วมพิธีจะทำการขุดร่างหรือทองขึ้นมาทำความสะอาด และจากนั้นก็จะนำกระดูกผู้ไร้ญาติมาฟังพระสวดที่ปรำพิธีวัดเจษฎาราม และต่างก็มีความเชื่อกันว่านี่คือบุญใหญ่และเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของสุสานเขาช้างจังหวัดราชบุรี ยังคงเหลือการออกเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าอีกจนถึงวันที่ 14 เมษายน หากผู้แสวงบุญท่านใดมีความประสงค์จะไปร่วมพิธีก็ยังสามารถไปกันได้ ซึ่งวันที่ 15 เมษายนก็จะมีพิธีปิดป่าช้า ที่สุสานเขาช้าง ยุติการขุดและการเก็บกระดูก อีกทั้งยังมีพิธีสำคัญอีกก็คือในวันที่ 16 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา จะเป็นพิธีโปรดดวงวิญญาณตามถนนเส้นทางสายต่างๆ วันที่ 18 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีเจิมใบชาทิพย์ อัญเชิญกระถางธูปทอง พร้อมริ้วขบวนออกประทานพรเส้นทางถนนสหกรณ์สินเสีย โกรกรากวัดตึกตลาดมหาชัย รอบเมืองฝั่งท่าฉลอม วันที่ 19 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีล้างทำความสะอาดกระดูก วันที่ 21 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา พิธีอัญเชิญกระดูกขึ้นสู่เมรุ วันที่ 26 เมษายน เวลา 16 นาฬิกา พิธีประชุมเพลิง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ